กรุงเทพมหานครเสนอรายการ ภารกิจพิชิตน้ำ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมคงได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับระบบพื้นที่ปิดล้อมกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าภายในระบบพื้นที่ปิดล้อมขนาดใหญ่ ก็ยังมีระบบพื้นที่ปิดล้อมขนาดเล็ก หรือที่เรียกกันว่าระบบพื้นที่ปิดล้อมย่อยอยู่ภายในด้วยนะครับ วันนี้จะพาไปชมกันครับวิธีการแก้ไขปัญหาจุดอ่อนน้ำท่วม ด้วยระบบพื้นที่ปิดล้อมย่อย ติดตามในภารกิจพิชิตน้ำครับ
หลายพื้นที่ในกรุงเทพเป็นชุมชนหนาแน่นและมีลักษณะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ ส่งผลให้ระบบระบายน้ำในพื้นที่ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ พื้นที่ที่เป็นจุดอ่อนน้ำท่วมในกรุงเทพจำนวน ยี่สิบสอง จุดในพื้นที่ สิบหก เขตนี้จำเป็นต้องใช้ระบบปิดล้อมย่อยมาแก้ปัญหา ระบบพื้นที่ปิดล้อมย่อยมีหลักการทำงานและองค์ประกอบเหมือนกับระบบพื้นที่ปิดล้อมขนาดใหญ่แต่ลดขนาดระบบให้เล็กลง เพื่อเสริมประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ระบบพื้นที่ปิดล้อมย่อยประกอบด้วยคันกั้นน้ำทั้งที่เป็นธรรมชาติคือถนนและที่ต้องสร้างขึ้นโดยใช้กระสอบทรายเพื่อเสริมคันให้สูงได้ระดับเพื่อป้องกันน้ำเข้าพื้นที่และใช้บ่อสูบน้ำประตูระบายน้ำตลอดจนการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่มีลักษณะเป็นการสูบส่งจากพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำท่วมให้สามารถระบายน้ำได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ดังนั้นเมื่อมีฝนตกจะเกิดปัญหาน้ำท่วมขังบ้างในระยะแรกแต่ระบบนี้ก็ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ความเดือดร้อนและลดระยะเวลาน้ำรอระบายให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ปัจจุบันกรุงเทพมีพื้นที่ปิดล้อมย่อยในพื้นที่ สิบหก เขตจำนวน ยี่สิบสอง จุดทั้งในฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรีผลจากการดำเนินงานระบบพื้นที่ปิดล้อมย่อยทำให้ลดระยะเวลาน้ำท่วมขังลงและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
การแก้ไขปัญหาจุดอ่อนน้ำท่วมขังด้วยระบบพื้นที่ปิดล้อมย่อย ก็จะช่วยเสริมการทำงานของระบบพื้นที่ปิดล้อมขนาดใหญ่ ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตอนต่อไปผมจะพาทุกท่านไปชมกันนะครับ ระบบระบายน้ำท่วมขังอันเกิดมาจากน้ำฝนครับ จะเป็นอย่างไรติดตามในตอนหน้านะครับ และคุณผู้ชมที่ต้องการติดตามสถานการณ์น้ำมีข้อสงสัยหรือว่าข้อเสนอแนะ ติดต่อได้ สี่ ช่องทางนี้เลยครับ วันนี้ก็หมดเวลาของภารกิจพิชิตน้ำแล้วนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร